มาแล้วคุณนะผมก็ได้เสก ผมเนี่ยแบบงอกขึ้นมาแล้วนะสิมันเท่ขนาดไหมล่ะคุณนะ เท่เชียวเลยนี่คือทาราก็ทารับนะแบบผมเนี่ย ผมของผมเนี่ยมันขึ้นมานะ มันงอกแบบอย่างรวดเร็วเลย มันคือทารับแล้วนะใครกับท่องไม่ได้ขนาดเจ้าของยังลืมท่องคาถาท่องเลย ผมลืมไปแล้วท่องไงวะนะ เดี๋ยวลืมช่างมันก็เถอะนะ ก็คราวนี้ก็เข้ามาแล้วนะก็มันก็มีเมฆป่าข้างหน้าแล้วนะมันก็เป็นเมืองฮอกวอตส์มันก็มีไม้กวาดเพราะมันคือเวทมนต์นะ ส่วนตอนนี้ผมแบบฝึกเวทมนต์ไม่ได้แล้วนะหรือไม่เหมือนเขานะแต่ก็ VP ได้ด้วยแต่ว่า พอดีผมตึงเกินนะไม่อยาก VP ใส่เขาอะนะ เอาแล้วก็แบบนี้มันก็มีอะไรบ้างโอ๊ย ดีดีเออดีดีดีเฮ้ยน่าจะสู้ฉันเลยไอ้กินซะ นี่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  เอออะ ดีดี เออ เออ ตายเลย เพราะว่าเหล็กจังเลยวะท่าเนี้ย ท่าน้ำโคตรเหล็กเลยเมื่อกี้มันปล่อยใส่ผมนะ โคตรเหล็กเลยถ้ามันเหล็กก็ขอโทษนะครับมันคือแบบมันภาพสวยจัดตรงแบบ ของผมมันรับไม่ไหวแล้วนะ ตรงตีมัน เรียบร้อยตายไปซะ เอาผมขอหนีก่อนนะ มันต้องมีปุ่มนึงนะ หาปุ่มก่อนแล้วนะ ผมเคยเล่นผมก็ไม่เคยเล่นอ่ะคือผมได้เล่นแป๊บแป๊บหนึ่งนะ เอาชื่อ มันไม่ขึ้นปุ่มอ่ะนะคุณ เบ๊ มันจะมีปุ่ม E อยู่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิ แป๊บนึงนะผมขอ หาปุ่ม E ก่อนนะ อย่างนั้นผมต้องเสกแล้วนะ ต้องถ่ายก่อนนะ นะโม นะโมนะโม นะโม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 ก็ ไม่กวาดจงมา โอ้ยใครมันก็ถ่ายผมนะไม่กวาดจงมาปุ่ม E จงมา เพียง
ตอนนี้ผมก็ได้ไม้กวาดไปแล้วตอนนี้คือไม้กวาดผมติดในตัดดูดิมีควันด้วยมันควันเด็กแว้นนี่นะ แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือว่าเราสามารถเรียนรู้วิชาของ วิชาอะไรนะ สามารถเรียนรู้ได้นะก็มาจากสมุดนี่นะ คือเราจะได้มีพลังวิเศษด้วย ไงแต่แบบนี่คือเพื่อนผมเองนะแต่เพื่อนเขาไม่มีวิชาของผมเองนะกด E นะคนนะ เพื่อเรียนรู้หลังจากเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บแล้วก็ สามารถใช้วิชาได้นะ มันคือวิชาอะไรนะ วิชาป้องกันหรือวิชาพิทักษ์วิชา ปูตีนนะ มันคืออะไรเฮ้ย เอ้ยทำไมผมนั่งไม่กวาดไม่ได้เนี่ย สั่งมาแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย เราสามารถกดได้นะ โอ้ที่เรากดตรงนี้เฮ้ยมีวิชาเรียนรู้เลย กดอีกดอี เอาละเรียนรู้แล้ว แต่ที่มาดูมันคือวิชาอะไร วิชาป้องกันหรือเฮ้ย ไม่ใช่อ่ะมันสาบ ในเนี่ยมันคืออะไรมั่งเนี่ย มันคือวิชาอะไรดิ ลองดูนี่หน่อยมันก็มีอะไรนี่หนา โอ้ เทเลไปเทียบอีกแล้วเพื่อก็ teleport แต่ว่านะไหนๆก็มาลองอาหารแล้วเพื่อนก็ขอกินสักอย่าง พอดีเรามีเนื้อ สักอย่างมันเนื้อช้างวันเนี่ย มันเนื้ออะไรครับเนี่ยโคตรใหญ่เลย เราจะกินแบบไม่ปกติเราจะกินแบบไม่ปกตินะเราจะกินแบบ เดิมนี้นะมันขาช้างล้มช้างนี่หมูหรือขาเนี่ยขาตัวเขียง ไม่ขาเอเลยแบบนี้ ดูสิมี KFC ด้วย เขาปวดมี KFC ด้วยวันเนี่ย เขาขาย KFC ที่ไหนเนี่ยไปดูหน่อยสิ นั่นก็มีเขากินหมดเลยนี่ก็ลงมาในไฟเลย อุ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยสมุดแล้วนะ เราจะท่องสมุดนะ อะไรก็ขอคนทุกคนที่เข้ามากินอาหารที่นี่แต่แถบนี้ไม่มีใครจะมากินเลยเนี่ยมีเพื่อนเราที่โอ้โหคือ มันเป็นตัวพระราชานี่นะ เฮ้ยไอเนี่ย เปลี่ยนบ้านได้เหรอ มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะสิไม่รู้เหมือนกันนะสิเอาล่ะขอดีก่อนนะ เอื้อเอื้อเอื้อที่โพสใส่เลย ดูเกงนี่ ผ้าคลุมเป็นกระปิวเลยวนะมันสะบัดขึ้นเลย อุ้ยชุบเดี๋ยวก็มืดแล้วแฮะเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็เช้า เอาอะสิมาดูสิมันมี เจอ ปุ่มอีเดี๋ยว เอาปุ่มอีหาเฉย เดี๋ยวสิปุ่มอี เจ๊เกิดไม่ได้ได้แล้ว อุ้ยยิงบอลมันก็สวยเหมือนกันนะในคนนะแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาหาเวทมนต์อื่นนั่นก่อนนะนะ วูตินเนตันหน่อยนะดูสิแฟว แตกอุ้ย โอ้ไม่กว่าโคตรติดในตันนะคน เดี๋ยวซิมีอะไรมั่งอ่ะ มีรูปภาพเต็มไปเลย เกมนี้มันแบบนี้เกมนี้มาอะไรแบบนี้มันมี monster ด้วยนะ ไม่ใช่มันมีแค่เมทมนต์จะไปฆ่าเพื่อนไม่ได้นะมันมี monster เลยให้เราทดลองใช้เวทมนต์แบบแข็งเก่งอ่ะฆ่าคนเดียวตายคนนะ แล้วก็ไปฆ่า monster อื่นก็ได้นะมันบางตัวก็มีเลือดเยอะๆมัน boss fight คนนะ โอ้ยโอ้ยมีแหกโค้งครับโอ้โหมันล้างไฟเนี่ยเอียดเอียดเอียด เฮ้ย เฮ้ยเอออ้าว เรียบร้อย bug เอา bug เฉย อยู่ก็ bug อ้าว ของผมอ่ะอยู่ ก็ bug เฉยเลยอ่ะ ถึงกับแข็งเลย หงะหงิกงอ ไอเนี่ยไปเข้าร่วมอะไรมาไม่ทันเนี่ยตอนนี้วันจันทร์แล้วนะ วันจันทร์อังคารอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อยากรู้มันมีเวทมนต์ไหมมั้งนะเอาละเราผมแบบ ไปออกผจญภัยข้างนอกนะแล้วจะไม่เรียนเวทมนต์แล้วนะสิคุณ ผมจะออกผจญภัยเลยนะ จะเอียด จะ อุ้ยมีน้ำเลย อุ้ยมีน้ำด้วยแฮะ ดูสิมีอะไรบ้างนี่ โอ้ย เชิญเขา นี่ไม่มีกล้องอินฟราเรดทุกคนนะ กล้องส่องกลางคืนนะ โคตรมืดเลยตอนกลางคืนอ่ะ โอ้ยโอ้ยลงถ้ำแล้วเรียบร้อยโอ้ย ผมอยู่ไหนฮะ ดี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 โอ้ย จะเป็นตัวอะไร ดีดีดี ลงเหวเฉยเลยอยู่ก็ลงเหว นี่อะไรครับเนี่ย อุ้ยสะพานโอ้โหผมไม่เคยแลหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ หนังไอ้แนวนี้นะผมนะไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เคยแลนะไม่รู้ผมก็อาจจะไม่รู้จักอะไรเลยกันนะ เรียนรู้ไว้ไหนขอดูหน่อยมันมีวิชาอะไรหรือเปล่า โจมตี เฮ้ยอะไรเนี่ย ใช่ห้า point เหรอเพื่อเป็นล็อก อ๋อมันคือ skill โจมตีแต่ว่าไม่มีอ่ะผมมีแค่สีอ่ะ นี่มันนาฬิกาเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มันดูไม่ใช่นาฬิกาเลย ไปเข้าห้องนี้ดีกว่านะ แล้วก็ติดในตัดไปเลยแววช่วย ห้องอะไรครับเนี่ย ห้องฝึกซ้อมเหรอ โอ้ยเชื่อขึ้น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  ดีดีดีอุ้ยพันผูอุ้ยชิดดักเรียบร้อย โอ้ยรถไม่ใช่รถแล้วมัน ไม่ใช่ไม่กวาดแล้วมันรถชัดๆเลย มันรถเอา ใครก็ได้เจอขออีกที มันต้องกับมุมมองนะคนนะ แรงไปก็ไม่ได้ต้องเบาแรงหน่อย อย่างนี้สิที่เรียกว่า perfect นะ นี่ขับ แบบนุ่มนวลนะ ขับแรงไปก็ไม่ได้ <laughs> อุ้ยติดบั๊กไง ติดบ่อยจริงๆมุมมองนี่ก็มันจะง่ายอยู่นะ มันหัวคนพอดีคุณ คนคงมองหัวไปแล้วอ่ะคนอ้วกแตกอ้วกแตกไปแล้วอุ้ย นี่ก็มิดมนแฮะ อุ้ยเติมเช้านะคนนะ ดูสิมีอะไรไหมลองสำรวจมั่งอยากหา monster อยากหา monster อ่ะ ฟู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  C S S S โอ้ โอ้โหคนแรงเลยได้พอยไปแล้วคน ไหนที่กดก่อนนะ นี่ไงปลดล็อกเลย เย้ไหนสิ ปุ้ยยิงเป็นลำแสงสีเหลือง ไม่ลังกาเลยแฮะหรือยังมีอะไรเนี่ย เราสามารถผสมยาได้คนนะ โอ้ แต่ผมจะสร้างขวดนะจะสร้างฟือ จะสร้างอะไรดีนะ อันนี้ขวดสีเหลืองนะ โอ้ ผมชอบไปมุดใต้ดินจริงเลยผมไม่ใช่หนอนด้วยนะ มันอยู่มุดเธอมันจะมุดก็มุดเลยคนเฮ้ยต้นป่าสไลด์นะดูสิไม่อ่านป้ายสีแดง ป้ายสีแดงก็คือป้ายอันตรายนะถ้าดูคือก็รู้เลยแหละอุ้ยติด มันติดอะไรเนี่ย เดี๋ยวติดทวันเรียบร้อยผมติดทวัน เอ้า ก็ติดทวันเฉยเลย นี่ ติดทวัน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยผมทำไม อยู่ก็ บักก็บักเหรอ เฮ้ยรถ เฮ้ยรถเลยได้ รถเลยได้รถเลยได้ดีจริงปุ๊บไป เฮ้ย อยู่ผมก็ติดบักก็ติดเลยเนี่ย มีคำสาปด้วยคนอุ้ยจะขาจังเลยมันคือมันอะไร นี่ เรามาแค่ไอ้นี่ก่อนนะ อะไรเนี่ยก็คือไม่รู้เนี่ยผมต้องลองใช้ดูดีนะ มันไม่มีอะไรเลยฮะ น้ำแข็งนะ แปะ เชื่อ นี่โอ้โห ยิง คือคุณถ้าใครจะขี้เกียจแบบว่าไม่อยากกดนะมันมีพิมพ์ด้วยมันสามารถพิมพ์ได้นะคือแบบจะพิมพ์แบบวิดีโอสาก็ได้นะ มันอาจจะไม่มีก็ได้นะวิดีโอนั่นน่ะแต่ขอตายก่อนนะ ก็คือตายมีเครื่องจักรสันนะ โอ้โห ตาย โดนโคนดูดโดนโคนดูดตายโคตรอนาถอ่ะ เอ้ยมันไม่ฟื้นสักที มันมีเวทมนต์แบบมั้ง มันสมสีไอ้สามันมีเวทคำสาปด้วยอยากรู้ว่ามันจะสาปใครไว้มั่งนะ แต่ว่ามันไม่ทำไมผมถึงไม่รู้นะเดี๋ยวมันไม่ยอมกลับ มันไม่ยอมกลับฐาน ดังนั้นผมจะติดนี่ไม่ได้นะผมจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ตัวอะไร ผีนะนี่ผี ผี เพื่อน เพื่อนเราตายไปแล้ว ไม่เพื่อนเราโดนผีกินไปแล้วเรียบร้อย